Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ SenserHR Rate ไม่ทำงานนะครับ นี่นะฮะวางไว้ที่บนมือนะครับ SenserHR Rate ไม่ทำงานนะครับ Miss นะครับ ก็สั่งลูกค้าสั่งเปิดปิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีแสงสีเขียวนะครับนี่นะฮะแสงสีเขียวไม่มีออกมานะครับ ไม่ทำงานก็ตรงนี้ก็ต้องเปิดออกมาทดลองเปลี่ยนชุด SenserHR Rate พร้อมมอเตอร์นะครับ ก็ในเฉพาะรุ่นนี้นะครับของ Garmin หกสี่ห้า นะครับ นี่นะฮะกดปิดนะครับ สถานะกดเปิดใหม่นะครับ SenserHR Rate ก็ยังไม่มีแสงสีเขียววัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะก็เป็นไม่สามารถนี่นะฮะไม่สามารถวัดวัดอัตราการเต้นหัวใจได้นะครับ ไม่มีแสงสีเขียวนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของ SenserHR Rate ชำรุดนะครับ ก็ต้องเปิดมาทดลองซ่อมหากไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ เปลี่ยนชุดเซ็นเซอร์แล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็คือจริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ก็ยินดีให้บริการนะครับนี่นะฮะไม่สามารถที่จะวัดอัตราการเต้นหัวใจได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ